ในการเตรียมทีมทีมชาติไทยครั้งนี้นะคะโค้ชเฮงและก็ซิโก้จะต้องทำงานร่วมกันมาช่วยกันวิเคราะห์นะคะเพราะว่าโค้ชเฮงนั้นจะต้องเป็นคนดูแลด้านเทคนิคต้องทำงานร่วมกับโค้ชซิโก้ในการวิเคราะห์คู่แข่งนั่นเองนะคะเบื้องต้นโค้ชเฮงได้มีการเก็บข้อมูลของทีมชาติไทยค่ะโดยเน้นจะต้องเร่งปรับปรุงจุดอ่อนให้ดียิ่งขึ้นและจุดแข็งก็ต้องทำให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นมีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่รัสเซียให้ได้ค่ะ
เออ คือตรงนี้ก็คงจะต้อง พัฒนา จุดแข็งให้มันแข็งขึ้นนะครับโดยเฉพาะ เอ่อ ลูกตั้งเตะนะครับ จุดอ่อนให้มันแข็งขึ้นก็คือ วิธีการเล่นนะครับคงจะต้อง ให้ผู้เล่น มีความเข้าใจอีกนิดนึงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเพราะว่า จากข้อมูล ที่ ทำมาเนี่ย พูดตรงนะฮะเรายังสู้ใครไม่ได้ถ้าเราไม่ปรับปรุงจุดอ่อนให้มันแข็งขึ้นและพัฒนาจุดแข็งให้มันแข็งขึ้นยกอย่างลูกตั้งเตะ ผมว่าทีมชาติไทย โดยเฉพาะ ผู้เล่นที่เรามีอยู่ธีราทรเนี่ย เราสามารถที่จะเอาชนะใครก็ได้ในลูกตั้งเตะนะครับ แต่อย่างที่บอกคือเรายังมีจุดอ่อนเยอะมาก เราต้องต้องรับความจริงอะฮะไม่ใช่ว่า เออ มีเงินร้อยแล้วก็ไปผ่อนโน่นผ่อนนี่ให้มันเหมือนที่เป็นกันอยู่นะครับซึ่งต้องรู้ว่าเรามีกำลังอยู่แค่ไหนแล้วเราจะพัฒนาอย่างไรครับ
โดยเป้าหมายที่โค้ชเฮงวางเอาไว้ก็คือการชนะ ห้า นัดรวดในบ้านนะคะพร้อมกับการบุกไปชนะ ยู เอ อี กับอิรัก และก็การเสมออีก สอง นัด ทีมไทยก็จะมี ยี่สิบสาม แต้ม นี่คือเป้าหมายที่โค้ชเฮงวางเอาไว้เพื่อให้ทีมชาติไทยมีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกให้ได้ค่ะ